คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ออมไก่ด้วยค่ะ
พักข่าว เบิ่งดูคุณ
ไอออมหมู โรดี้
ตูดดากไก่แล้วดิค่ะ
สวัสดีพี่น้องว่าคุณยาย
สวัสดีพี่น้องค่ะ
ลูกข่อยกระแลนสวนสนามพี่
มาแม่เจ้าเขา
ไฟดับพี่น้องเอ้ยตายเลยบัดนี้เฮาไฟดับ บ้านมะขามป้อมนี่
ยายขอบคุณ
ไม่ชอบ ทำไมบ้านป้ามีแต่ไฟดับ
อันเนอเดี๋ยวหนูก็มาอยู่นี่ดอกลูกร้านเขาว่าอัน ไฟทำไมดับ
คิดถึงบ้าน
เย็นในลมพัดมาแล้วลูก
แม่จะใจลงคุณเนี่ยไปตามหา ประเท
อันกินข้าวน้ำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาในสุขุสุขคนจ้ะ เฮ็ดแรง
เอาไม่จะขังหรือบอกไม่ร่อน
ไม่ต้องขังหรอกปล่อยมันสุกสิ
เฮ็ดข้าวปุ้นมันเหลือแต่หมูละก็ซื้อข้าวปุ้นมาอีกจ้ะใส่ซองแข็งไว้หน้ามันในหม้อหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย
ยา
แกง ต้มจืดบ่ด้วยน่ะต้มจับสายบ่
โอ้ โอ้
ทอดปีกไก่ทอดอันดากเป็ดจ้ะ
อมขาลายหมูจ้า
ว่าสิอบเอา
อมขาลายหมูจ้า
อยากกินข้าวปุ้นคือสิแซ่บพี่น้องสั่วๆเบิ่งผัก มาเด้อจ้ะสุขุสุคนจ้ะ
ของแล้วแม่ นั่งนี่ก็ได้
พี่ท็อปคือบ่มานั่งใส่ลูกนั่งเอาหาเอา
เอานั่ง
มันจะแซ่บหรอ
ตรงมันไม่เอามันทำมากๆหรอก นอน
นอนมัน
อืม
ห่อหาย
มันแบบ
หาเอาลูก
โอ๊ย ไม่ได้ เอาลูกเอาเลือกเอาถ้วยเอานั่งมากันนะอัน เอามินี่ไม่กินเหรอลูก
มาเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนคุณยายกินให้พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ไปใส่มาก่อน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยลูกหลาน
มื้อนี้เจ้าไปใส่มาก่อน เราไปเบาหวานเบาหวานอันเท่าไหร่ก็ว่าพี่น้องฟังแน่
ไปตรวจเบาหวาน เหลือเท่าไหร่น้ำตาลอ่ะวัด
เขาบอกแม่เธออยู่ว่าเธอมาไหมอันนั้น
140
บอกเอาอีนางอียังพันกล่องป้าหลายหลานขอโทษขออภัยด้วยจ้ะหนูวินนี่หนูเห็นกล่องป้า
140 มันต้องเดินอ้อมข้างหลังนะคะลูก
เขาไม่ว่าหรอก
อืม
อีนางหนูขอโทษค่ะพูดก่อนเร็ว
ขอโทษค่ะพูดเร็ว ถูกไป
ป้าเฮ็ดแต่มือคุณละป้าโทรหาเธอค่ะ
ที่เธอไปเรียนพิเศษ
กินข้าวปุ้นเยอะป้าบาค่ะแล้วหมอหน่อยนึงจงมาปั่นหลานกินน้ำ
ร้านเลยบอกว่าเรียนพิเศษ
เรียนพี่เรียนอยู่พันเบ้าค่ะ ไอ้ไปย่ายตักให้ มาเด้อจากสุขุสุคนจากยับกล่อง
หัวปีมีเด้อ
ฮะ
หัวปี
เอาไปกินมื้อหน้ายาย มันไปกินละมื้อนี้ โอ้ยหลานข่อยกันเลยพี่น้องเขาปิดเทอม
เอาหยิบหลายๆเธอมันจะอิ่มอยู่ละ
กินเลยลูก
กินข้าวมาแล้ว
เอาอีกลูกป้าอุตส่าห์จ้งไปปั่นกินพูดพักกูกินหลายๆลูก
แค่ทับพี่ตาเลยนะ
เอาแค่นั้นบ่
โอ้
อิ่มอิ่ม
ไม่รู้อ่ะวันอิ่มแล้ว
คือบอกกล่าวกันนั้น แม่เธอเฮ็ดหยัง
โอ้ย ยากเป็นขี้ขายนัว
กินข้าวกับจะคำพี่น้อง
ยังค่ะ
มาเอาอะไร โอ๊ยเอาเนาะมันห่อนกระดาษไปอยู่ห้องนวดมันจังเย็น
อยู่ได้อยู่
เปิดเถอะมาจะลมห้องนวดเย็น
ถ้าเป็นเพื่อนอยู่บ่ได้แล้วไปแล้วต้องออกนอกข้างนอกเท่านั้น
เออ
บ่
เริ่มสามารถปูหงคุณ
เออมันเย็นเนาะ
เย็นดีแต่หงคุณ
เพื่อนมันเย็นอยู่เพื่อนจะมาเพื่อนทำเย็นเพื่อนสั่นค่ะถ้าไฟดำต้องออกนอกเพื่อนเท่านั้น
เหมาะ
แต่นานๆทีไฟจะดับ
คือกินน้อยแท้อีนางเด้อ
ประธานบอกว่าบ้านลุงจรไม่เคยไฟดับเลย
ไม่เคยไฟดับไม่เคยน้ำไม่ไหลอ๋อแสบอยู่เฉพาะเธออยากเอามาเนาะ
ไม่ได้เหมือนบ้านเรา
น้อยมันออกมาก่อนนะ
น้อง มันกินนี่หรอ
รสไผ่เห็ดเนี่ย คือจะมาเห็ดคือต้มจืดแซ่บอ่ะ แซ่บแม่เห็ดน้ำมิน
คาไล่หมูนะ
ทำไมบ้ากินเยอะจัง
ป้าหิวเขาเจ้าเขาเที่ยง
ดูหุ่นก่อน
เยอะมากเลยอ่ะ
หลานก็ได้
ป้าหิวข้าวลูก แล้วมาขอกินหลายพี่น้องเบิ่งเต็มถ้วยอันเนี้ย
ผมไม่ครบแล้วเนาะ
เอาแม่พริกโดดจะเอาไปไว้ใส่บนแล้วขอใส่พริกโดดนำได้
แซ่บอ่ะ อันนี้พักอะไรบ้างจ๊ะ
มันกินหมากเป็นสอง
เนื้อด้วย
ที่ว่าบันแกงจะใส่ผักหวานหลายมันจืด
มักก็ต้องเฟียงว่า
เขาใส่หลายมันจืด
อย่าใส่บักเขือ ไข่แกงผักหวาน
หืม
แต่มันก็แซ่บอยู่
หืม
แต่ว่าฉันบริใส่เริ่มแรกฉันบริใส่เยี่ยหมามาใส่น้ำหลังผักหวาน
ใส่
บะ
แล้ววันเราใส่อัน อาจจะอินไปวัด
ใส่ละผงลงเลยนะ นี่มันบอกขอบคุณเลยล่ะเด้อเก็บมาให้บ้านแม่ว่า
แล้วไป
อย่ามาเก็บ
อืม เออ
เราก็จะไปแกงสู้อาแล้วกินนะไม่งั้นเรามีเมนูกันด้วย
กินได้หลายนะกินหน่อยฮะ ได้ล้างถั่วอยู่ก็ได้ตักกินเลย
No.
กินข้าวปุ้นกับข้าวพี่น้องซึ่งเจ้าเคยกินบ่จ้ะพ่อแม่เพิ่นพากินแต่กี้พูดนี่แหละจ้ะนั่งเฒ่านี่พากิน พวกงอกๆผู้สวยๆจ้ะ
เอามีจะเป็นอะไร
ไม่รู้
เฒ่ามากเฒ่ามากเฒ่าอิน
เอ้าเย็นหน่อยยังบอก
ไปอยู่ห้องแอร์กับพี่ท็อปไปหรือมันยังคุยความเย็นอยู่ปะ
ไปกวนมัน
พี่ท็อปไม่ให้เข้าเหรอ
ข้าวป้าไม่ได้ล็อกไง
มันโบเย็นนะแล้วมันได้
มันกล้องไป
ไม่อยู่ได้หรอมิ้นเนี่ยลมค่ะเฮือนป่าค่ะเฮือนเฮาน่ะเฮาต้องได้ออกนอกเฮือนเลย
มันไฟดับจ้ะพี่น้องร้านเขาอยู่บ่เป็น
บอ
ก็ตอนนั้นมันกลางคืน
มันมีเน็ต
ไพ่บอกเอาตีนมาใส่แม่ไพ่บอก
เดี๋ยวตีลูกเซ็กโซ่เพื่อน ร้านข่อยบ่มีเน็ตเขาหู้ละบัดนี้จ้ะเขาบ่ฮู้
ไม่ใช่
เสียไปยากกับปุ่นกินน้ำ
ไก่แซ่บ
กินดูสิกินเลย
เผ็ดมันบ่ได้กินเลยแม่ก็ได้มีแต่ว่าเอามือแม่เทแม่มากินแรง
มันน่าลาบเนื้อปะ
โอ้ยป้า
มันน่าลาบเนื้อยังแบบ ยังไม่ได้กินถุงมาปะ
ถึงจะถึงเหรอ
คนซื้อยังไม่ได้กิน
อบเอาจนแซ่บว่านอบแซ่บแซ่บก็บ่ที่อบแบบนั้นเจ้าก็บ่มาอบกินผู้เดียวซ้ำนะ โลละ60 บาทนั่นดากเป็ด ซื้อโลตัสแบบกับ มีคอกับหัวนำ
เป็ดป่ะเนี่ย
มีคอกับหัวนำ
น่ะ
ถุงหนึ่งเอาไปยายเขามักเลยค่ะ ว่าจะบ่มีเตาอบมันเจ้า
มีเตาอบของป้าแต่ว่าไว้เธออบให้สุราถ้าฉันบ่อบเราก็อบบ่เป็นสอนเราอยู่เราประจำ
บ่ เขามักกินสินะมันอบแบบกิน
อืมอบให้เธออบสุราเอางานเรามานานนะ
ไว้อบแล้วหมู่บ้านเลยบ่มาโทรหาผัวกับถามผัวกับว่า ผู้ถามหาแม่สุกระดอกอะเดีย
ผิดกัน เราเห็นคนอื่น
ถามมาถึงอย่างเท่าไหร่
เอาบอกว่าอะไรนะคุย
บอกเลยนะพี่น้องถามหาเยอะมากเขาบอก
เราบอกว่าผัวเราเห็นคนอื่นดีกว่าเรา
ผู้ใดละยาย
มันเสียหายนะ
เออ
แบบบ่อยาก
อืม
เพื่อนแม่มา
แม่ยากงัว
ยายน้อยไปเสร็จยายน้อย วันหยุดเราเลย
แม่น้อยกะอยู่เฮือนเฮ็ดเวียก
จะเวียกนะแม่กับยายคือ
คนเป็นขี้ข้าให้
งัว
แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง
ได้ยินเด้อ
หลานเขาบอกขึ้นแม่พี่น้องเพิ่นว่าแม่เพิ่นเป็นขี้ขางัวพ่อเพิ่นก็เป็นขี้ขาไก่กับหมูกับเป็ดบ่
ยายเลยจ้ะ
ขี้ขามาไล่แบบ
เราได้เงินได้
โรงงานนรกบ่เพิ่นว่าแม่มันว่า ยายได้เงินได้
แต่แม่น่ะเป็นขี้ข้าให้งัวกับพ่อน่ะ พ่อน่ะได้เงินอยู่
ลมพัดมาเย็น
ได้เงินอยู่น้ำหมูน้ำไก่ เพราะว่าขายแต่แม่น่ะเลี้ยงงัวน่ะแม่บ่ได้อัน
ก็ ขายเยอะๆหลายเป็นก้อนนะ
ก็ดูยายให้มาด้วย
แม่น่ะเลี้ยงงัวน่ะแม่บ่ได้เงินเดือนจักบาท
เอาขายเป็นก้อน มันหูเลยว่าเกิดบ่มันกินน้ำมันกับมาวนเลยแต่ว่าไม่ต้องเลยนะแม่ไม่ให้กินต่อไปแล้ว
ดีแล้วแหละฝึกมันไว้
เตี่ยบ่มาวนเลย
เตี๋ยเตี๋ย
มันโอ้มันป่วยบางหนึ่งนะเขา
เออมาใกล้เหรอ เป็นหยัง
ป่วยกันไม่เจ๊
ท้องเสียก็กินลูกชิ้นมือนะคะ ลูกชิ้นปลานะ
มันอยากบูดเนาะทัดมือนะ
เออ เนาะ
มันส่ง
ตัวที่มันฆ่าเอาตัวหันนี้ไม่อยากซุกแน่ค่ะตัวนั้นล่ะ
เออมันตกลง
จับ
เออ
บ่จานยาย
บ่เอาละ
พ่อบอก
อืม
มันยันเธอไปล่าง
เอาตีนเอากี่บาทคะ
10 บาท
10 บาทเอาตีนกี่บาท
เอา
มีตีนด้วยเหรอ
บ่พ่อ
เนี่ย แล้วอีซองตีนอะไร
มิ้นดิสะ
มันอิ่มเข่ามาแต่เฮือนเด้
เขาป่ามันอยู่ในนี่
พี่ มากินน้ำเลยบ่อยากกินแล้ว
เพราะมาใส่สั่นมึงดูเขียงกินให้มันเบิด่
ไม หนูไม่กิน
มึงมาถิ่มให้ป้าเลย
ไม่กิน
ร้านขอยพี่น้องหนักอ้วน
ไม่ใช่
กินข้าวอะเธอกินข้าวอย่างมาสัก
ตามเนี่ยคือประเทศเนี่ย
หนูอัน
บอกซิมน้ำแล้วมัน
แต่กระเทศจะพื้นซะ
เขาเรียกอะไรพะโล้ หนูกินพะโล้มา
โอ้
พระเอกจะมาแล้วแม่ ยิ้มมายิ้ม
เริ่มหนา
แล้วพระเอกเพิ่นมายิ้มได้ยังมา
เอาของหวานเนี่ยมาให้เราถ้ากินแล้วบะหมี่ของหวานไม่ชอบ
ไอ้โจรหลานมาแล้ว
มันบ่มีเน็ต มันเดียวถ้ามีเน็ตมันอยู่ได้
บอก
อืม
ไม่มีเน็ตมันมีขนม
คนอื่นเขาก็อยู่ได้มีไม่ทำตัวให้ชิน ก็นั่งหน้าบึ้งไปอย่างเงี้ยแหละ
เอา
มันกินยากกินซ่า
เออ
ก็ทำหน้าปกตินี่แหละ
นี่ก็สิ
กินข้าวปุ้นมันต้องกินถั่วใหญ่ๆ จ้าพี่น้องแม่บอกน้ำพี่น้องแน่
แม่กิน
บางอย่ามาเฮ็ดหยังพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวปุ้นพี่น้อง
บอกน้ำพี่น้องนะอีนะ
แม่บอกว่าไม่กินอยู่
ทั้งกินทั้งเมาเขาสิว่าแล้ว
พอละปะ พอละนักมือ
กินใส่สากนะทำในร้านอีก แต่แบบไป น้ำอย่างหูบ่ให้ทายเอา
น้ำบาดาล
บ่น้ำปลาอย่าง น้ำปลาอย่างปลาปลาอย่างให้เอาทายเลยติ๊กตัก
ปลานิล
เอียน
ปลาอย่าง
เม็ดเอียนจะเอาน้ำกับปุ้นไปย่ำบุญบ้านของตัวเอียนใส่แสบเลย
น้ำยังก็ยาย
เอียน
ข้าวเนาะ
ไปอยู่ข้างนอกพูดมันร้อนไอ้อยู่ข้างนอก เนี่ยค่ะ
เนื้อคุณ
แต่อินมามันอย่างแต่อิน
โร ดี
คุณ
แต่อินมักคูมัน
ไอโร ดี ใช่ไหมใช่โรดีไหม
อืม อืม
เปียอย่าทำพี่พี่กินข้าวอยู่ไปโรดี้ไป คูณไปคูณ
โรดี
ฮะ ไม่อยากอ้วน
อยู่ข้างล่างลูก
ฮะ
ทำไมลูก
เป็นหยัง
ห่อนอยู่บะ
มานี่
บ่กินว่าเขา
โอ้ยต้นเขาคือเบาเสียงให้เลยเป็น
เอามาเลย
เพื่อนเอามา เสียกามมาพี่ดอกโตตินเอาไปบ้านบ้านเสียพี่เดียน
ทวงเสือได้ปะเนี่ย
ลองตัวหน่อย
อะไรพี่ยิบไปกับภาษามกัน
อืมมาหาในเด้อ
เออมาให้อ้วนเสืออ้วนพี่บัวมาให้อ้วนใส่
ว่าเสียเดือน
ไม่อายแล้วลูก หนูมาแล้วนะ
มันบ่หูเรื่อง
บ่ฮู้จ้ะ
ต้องไปถามตอนเดี๋ยวทีมถาม ชอบ
บ่ได้มีกับข้าวอยู่เฮือนได้ยายหรอก
เขียนไลน์ไปเขาคือบ่ตอบอีอัน
เราอยากทวง
โทรศัพท์คือข้างเขาล่างเลย
มันฮ้อนนี่มีนให้เราต้องทำใจมันไฟดับ
ทำงาน
อยากเมื่อบ่บ่ อยากเมื่อ
เนี่ยบ่ได้เมื่อแล้วรถผมมี ประทัดไปส่งอยู่บะ
บ่เมื่อแล้วเนาะ
แล้วเมื่อไหร่รถ
กระดาษให้แม่ลูก
กูแล้วแรง
มีลูกไปเอากระดาษให้ประทัด
บอกกล้าใส่
ใส่ปากใส่บ่ได้7 ชั่วโมงพุ่นเขาว่ากันใส่รอบขั้นอีก ป่ะ
จากผู้มือที่หุบปาก
เอาไม่อย่างบัด
อย่าทำแบบนี้
มันอารมณ์บ่ดีเลยมันมีเน็ต
นั่นแหละมาฉันเกลียด
เอามิน
เด็กสมาธิสั้นขาดอินเทอร์เน็ตบ่ได้
มันมา มันมาหมาถึงเกียบอ้วนมันมาหมาเกียบอ้วน
มันไม่ได้สมาธิสั้นพี่ท็อป
นี่เดี๋ยวเขาเรียกสมาธิสั้นมิน
ลูกหลานก็พิดกันแล้วพี่น้องเอ้ยลำลาผ้าจากนี่ได้บัดนี้ มันจะมาลูก
พี่ท็อปนั่นแหละสมาธิสั้น
อย่าพูดใส่พี่
มินนั่นแหละ
ชอบด่าเด็กน้อย
มินนั่นแหละ
ลูกหลานคอยพิดกันแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวของหวานมาอุ่นเนาะ กินมาค่ะของหวาน
อยากชิมเยอะแต่เธอเห็น ตัวนั้นมันนะ
ชื่อไว้ที่ยังคือบ่ใหม่ของนางหนามเด็ก
เอา
เนาะ
แล้วมาไปแล้วบอกก็เอายังอยู่อยู่แล้ว ยังมีเงินเนี่ยเนาะมาเนี่ยมาเห็ดอยู่หน้าจะมาเห็ดโซลาร์เซลล์
พ่อ ไปกินหมากล่มเลยนะลูก ห่อนเห็นไฟดับแล้วเออ
ก้าวมันอยู่ในไหนมันให้มาของแอร์ไหมครับ
มันเป็นเหือ
ฮะ ก้าวมันอยู่ในไหน
เอาลงไปเดินอยู่เถียงหน่อยก่อน
นี่มันน้ำไม่ยายกินแน่ลูก
เถียงหน่อยจักว่าเย็นเนาะ
อยู่ใส่หน้า
เย็น
บ่ห่อนอยู่ห้องดูดีกว่าอากาศอุ่นห้องดู มันแดดผ่านไปมา พูดแล้วห้องดูพูดแล้วเป็นผมแล้วโอ้ยคักแม่ไปอยู่หันเย็นเย็น
ก็อยากถมอยู่
ก็ค่อยโทมเอา
จะเบิ่ง วันที่สองเออควันเออวันที่หนึ่งเด็กค่าแรงงานหลายไปนะ
คันเขามาโจกแถวนี่ใกล้มันก็สิถือลงจังถม
เก่าหมด
เออเมื่อวันนี้ค่าแรงแบบว่าวันที่หนึ่งนี่เขา
เฮ้ยมันสุดหักเจ็ดร้อย
ค่าอย่าง
ได้
หากลัวแล้ว
เออถ้าลาในช่วงแบบ
ว่าก็อยู่เฮ็ดงานผู้เดียวแหละบริษัทมาอยู่ไม่ได้สตอกสตาร์ สามดอกอยู่ผู้เดียว ทั้งหลากของทั้งรวมดิ
เออแล้วสรุปสิไปสมัครกี่ภาษานะ
อ่ะพี่น้อง
ฮะ
ยอมล่าพาจากขอบคุณขอบคุณรับชมและติดตามได้พี่น้องเด้อ
จะไปสมัครอะไรมั้ง นิสัย
ชอบเขาอยากสมัคร
อย่าทำ
ทางเมืองนอกเมืองหน้าทางซ้ายทางขวาประทานกินแจกแล้วคุณยายมากับพี่น้องน้องสาวแม่แอนแม่หนูมินนี่อันนี้น้องต้นข้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ใส่ไม่ดี
สวัสดีละแม่
สวัสดีพี่น้อง